สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตัดเล็บให้น้องๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกน้องเล็บยาวเลยนะคะ พอเล็บยาวเนี่ยเวลาเขากินนมอ่ะกินนมแม่เขาเขาจะตะกุยนมแม่เขารู้สึกแม่เขาจะเจ็บเลยนะคะ ก็คือหาง่ายๆนะอุปกรณ์เป็นมีดตัดเล็บคนก่อนก็ได้นะคะ ก็คือเราจะแนะนำพี่ๆก็คือให้หาง่ายๆใกล้ตัวก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเล็บน้องนิดเดียวค่ะใช้ของตัวนี้แหละค่ะโอเคนะคะ เริ่มตัวแรกเลยนะคะ เนี่ยดูนะคะเนี่ย ดูเลยเล็บน้องก็คือเนี่ยค่ะ จะเริ่มยาวแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเริ่มยาวแล้วนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเริ่มยาวนะคะเห็นไหม อย่างนี้เลยนะคะ เราก็ต้องเริ่มตัดให้น้องเลยนะคะ สังเกตเนื้อชมพูระวังนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะนิดเดียวนิดเดียวนะลูก นิดเดียวนะนี่ค่ะนิดนึงนิดนึงต้องรีบตัวอี้ถอยก่อนตัวอี้ถอยก่อนตัวอี้ถอยก่อนต้องรีบทำนะคะ อย่าให้ตัดเนื้อน้องสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะงองอนะคะเนี่ยต้องรีบทำไปเดี๋ยวนิดนึงค่ะ กับน้องหมานะคะ ข้างบนอย่าลืมนะคะโอเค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 ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้โดนหนูกลัวใช่ไหมโอเคโอเคไม่ได้เลยใช่ไหมลูก <laughs> อ่ะข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้นะโอเคโอเค นี่ค่ะ โอเคน้องกลัวค่ะน้องกลัวครับ รีบตัดนะคะเนี่ยไหมรีบตัดนะรีบตัดนิดนึงอ่ะอ่ะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วข้างนี้เสร็จแล้ว ข้างนี้เสร็จแล้วข้างนี้เสร็จแล้วหนูคิ้วไวๆเนี่ยอ่ะข้างหลังนะคะข้างหลังเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมรีบตัดเลยนะคะ ตัดเลย ยาวแล้วก็คมมากเลยค่ะ งองอด้วยค่ะอ่ะข้างนี้แล้วข้างนี้ข้างนี้หน่อยนึง ขออุ้มหน่อยนึงนะ เนี่ยค่ะ รีบตัดนะคะ นิดเดียวเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว โอเค อืมอืมคิดไปแบบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ อ่าขอคนนิดนึงค่ะต้องรีบทำนะคะให้น้องตัวอี้ถอยกันตัวอี้ถอยกันนะ เห็นไหมคะยาวมากเลยค่ะเห็นไหมคะ น้องน้องเล็บยาวมากๆเลยนะคะอ่ะตัดเล็บตัดเล็บนิดนึงโอ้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  รีบทำเลยค่ะ รีบทำนะรีบทำ อืมอืม เล็บหนูยาวมากเลยลูกอืม รีบตัดครับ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  ครับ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  อืมอืมอืมโอเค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  โอเคครับโอเค นะคะ โอเคโอเค ร่วงแล้วร่วงแล้วร่วงแล้ว ดิ้นไหนร่วงนะร่วงนะแต่อีกแป๊บนึงแต่อีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะเนี่ยค่ะ ต้องรีบทำนะคะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะตัวที่สองเสร็จแล้วอืม อืมโอเคไอ้ขึ้นขึ้นอันนี้พี่น้องก็คือพี่คนนี้เขาจะมีไฝนะคะเห็นปากน้องไหมคะปากน้องมีไฝนะคะ อันนี้ตัดเล็บตัดเล็บอ่ะขอบคุณนิดนึงขอบคุณ ขอบคุณนิดนึง ขอบคุณนิดนึงครับอืมเล็บหนูยาวมากเลยครับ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  อืมครับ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  อืมครับครับครับ อืมอืม โอเคโอเคเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วอ่ะอ่ะจะตายแล้วอืมไม่ทำไม่ทำ อืมอืม อืมอืมอืม ตรงเหลวนิดนึงนะคะกับน้องๆอ่ะอ่ะนี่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  ครับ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  นี่นะนี่ค่ะ ครับ ไอ้ที่โดนไม่ไม่ไม่ได้เจ็บนะ เสร็จแล้วครับ ที่โวยวายบ่งบอกเลยว่ามีตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยหนูโวยวายอ่ะโวยวายเก่งอ่ะ หนูโวยวายเก่งอ่ะ โวยวายเก่งอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองนะคะน้องอายุได้ยี่สิบวันแล้วนะคะเนี่ยค่ะตัดเล็บให้น้องเสร็จแล้วค่ะก็จะได้ไม่คมมากนะคะเนี่ย เวลาดูดนมแม่เขาแม่เขาก็จะได้ไม่เจ็บนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่เค็งเต้งเลยอ่ะ ลูกแดงก็ไม่ปาน <laughs> ไม่อุ้มเลยเหรออืมอืมถ้าไม่อุ้มเลยเหรอ
เจอไฝ
อืมอืมอืมเอ๋มีหลับตามีหลับตาด้วยอืมอ่ะมีหลับตาด้วยอืมอ่ะรักจังเลยรักจังเลยรักจังเลยอืมอ่ะรักจังเลยรักจังเลยอืมอะไรล่ะ อืมอ่ะไหนไหนตัวไหนชอบตีพุง
นี้
ชอบตีทั้งสามตัวเลยป่ะ
ตัวไฝ
อ่ะตัวฝ่ายไหนดูดิดูดิดูดูพี่ฝ่ายหน่อย พี่ฝ่ายตีพุงป้าพี่ฝ่ายเค้งเต้งหน่อยอ่ะตีพุงน้องเร็วๆหน่อยอ่ะตีพุงตีเอาเอาตีหนูด้วยเขาบอกอ่ะตีหนูด้วยโอ้ยขี้อิจฉาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะตีหนูหน่อยอ่ะเค้งเต้งเลยโอ้ยเบาๆหน่อยอือหือตายแล้วลูกพากันชอบตีพุงกันอ่ะโอ้ยเกาพุงด้วยพี่เขาเกาพุงให้หนูด้วยเหรอลูก <laughs>